สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ โดยในวันนี้ก็ได้มีเหตุการณ์ที่สำคัญในหลาย ๆ เหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ในการเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาว พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เพื่อทรงเครื่องสำหรับฤดูร้อน โดยในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บังคับการแถวมหาดเล็กรับเสด็จอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นกำลังจับจ้อง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผ่านมากับการเงียบหายไปอย่างไร้วี่แววของท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี และในขณะนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก ต่างก็ยังคงเฝ้ารอคอย และต่างก็ยังคงเฝ้าจับตามอง อีกทั้งใน Facebook ของนายแอนดรูว์แมคเกเกอร์มาเชล เขาก็ยังได้ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องนี้ดังนี้ คุณก็ยังคงเงียบหายไป และนอกจากนี้ก็ยังได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ ท่านเจ้าคุณหายไปไหนนะ โกรธ 100% เอาท่านเจ้าคุณของเราคืนมาค่ะ ข่าววงในว่าท่านอยู่ต่างประเทศสบายดี คิดถึงท่านเจ้าคุณมากๆค่ะ อีกทั้งทางแฟนคลับของท่านเจ้าคุณต่างก็ยังคงเฝ้ารอคอย และพวกเขาก็ทนเก็บความคิดถึงท่านเจ้าคุณเอาไว้ไม่ไหว โดยได้มีการแชร์ภาพพวงมาลาของท่านเจ้าคุณ ในโลกโซเชียลมีเดียกันอย่างแพร่หลาย โดยได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า มาแล้วค่ะ พวงมาลาของท่านเจ้าคุณ ถึงไม่ได้เห็นท่าน ได้เห็นแค่พวงมาลาก็ยังดีนะเจ้าคะทำไมท่านถึงไม่ได้ออกงานเลย ท่านหายไปไหนนะ คิดถึงท่านมากๆค่ะ โล่งใจมากๆค่ะ ที่ได้เห็นพวงมาลาของท่านเจ้าคุณ ซึ่งเรียกได้ว่าสถานการณ์ในขณะนี้ เหล่าบรรดาแฟนคลับของท่านเจ้าคุณ ต่างก็ยังคงใจจดใจจ่อ และต่างก็ยังคงเฝ้ารอคอย กับการที่จะได้พบเจอกับท่านเจ้าคุณ ในการเสด็จออกงานอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป ถึงเรื่องราวและสถานการณ์นี้ โดยทางสายข่าววงในได้มีการรายงานออกมาว่า ท่านเจ้าคุณยังคงอยู่ที่ต่างประเทศ โดยใน Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมดังนี้อีกด้วยว่า มีข่าวมาว่าวชิราลงกรณ์จะเดินทางไปเยอรมันในวันที่ 25 มีนาคมนี้ ซึ่งจะจริงเท็จแค่ไหน โปรดคอยติดตามกันต่อไป อีกทั้งก็ยังได้มีชาวเน็ตได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมดังนี้อีกด้วยว่า เป็นไปได้นะ เพราะเที่ยวบิน TG 924 กรุงเทพมิวนิกกลับมามีกำหนดเดินทางอีกรอบในคืนวันที่ 25 มีนาคมนี้ ซึ่งเข้าตีหนึ่งของวันที่ 26 มีนาคม หลังจากที่ไม่ได้บินมาหลายเดือนแล้ว และเรื่องนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ยังคงรอลุ้นว่าการเดินทางไปเยอรมันในครั้งนี้ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านจะเดินทางไปพบกับท่านเจ้าคุณหรือไม่ ซึ่งท่านเจ้าคุณอาจจะปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญรออยู่ที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป อีกทั้งประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็ยังคงได้ออกมาตั้งคำถาม เกี่ยวกับการที่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนได้ออกมากล่าวว่า ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงงานผ่านไลน์ตลอดทุกวัน ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าท่านทรงงานระหว่างอยู่ที่ประเทศเยอรมนีด้วยใช่หรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ โดยการออกมาแถลงการเรื่องการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 10 เมื่อวานนี้ จากหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นที่สำคัญ และก็ได้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยในเฟซบุ๊กของคุณจันยายิ้มประเสริฐ เธอก็ยังได้ออกมา กล่าวถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า สิ่งที่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนได้เขียนเพื่อเชิดชูในหลวงรัชกาลที่ 10 ว่าท่านทำงานหนักทุกวันผ่านพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่พวกเราใช้กันอยู่ โดยเฉพาะทางไลน์ และถ้าดูตามที่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนได้เขียนมาทางสำนักพระราชวัง ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั้น ซึ่งเป็นรัฐบาลซ้อนกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กษัตริย์ใช้อำนาจตามพระราชอัธยาศัยเกินขอบเขตและหน้าที่ของกษัตริย์ หรือประมุขของประเทศไปเป็นอย่างมาก และเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดเรื่องของขอบเขตพระราชอำนาจ ซึ่งสามารถขยายขอบเขตได้ตามพระราชอัธยาศัยจนสูงขึ้นอย่างเป็นทางการมากมาย ภายใต้การปกครองของทหารในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 10 เช่นนี้ และนอกจากนี้ก็ยังได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในทางล้อเลียน และแถมยังได้มีการกดอีโมจิหัวเราะเป็นจำนวนที่มากถึง 50,000 อีโมจิอีกด้วย อีกทั้งยังได้มีการตั้งคำถามเพิ่มเติมอีกด้วยว่า การที่ท่านทรงงานในตอนกลางคืนนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย และเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามถึงสถานการณ์และการอัปเดตข่าวคราวของในหลวงรัชกาลที่ 10 กันต่อไป ย้อนกลับมาถึงเหตุการณ์ที่สำคัญของงานในวันนี้กับปรากฏการณ์ที่สำคัญ เมื่อในหลวงได้ทรงพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อย แด่พระองค์ภา อีกทั้งก็ยังได้มีการปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญ ในการเป็นผู้บังคับการแถวมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ของหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย ซึ่งพระองค์ภาทรงปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดีและเป๊ะมาก ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นนัยยะที่สำคัญของการวางรากฐานของผู้สืบสันตติวงศ์สืบต่อไปใช่หรือไม่ และเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแบบ อย่ากระพริบตา มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่ได้มีการเปิดโปงเครือข่ายของผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ของประเทศไทย โดยคุณรังสิมันต์โรม และเรื่องนี้เองก็ทำให้เขานั้นได้รับผลกระทบที่รุนแรงเกิดขึ้น โดยเขาได้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี สืบเนื่องมาจากการที่เขาได้ออกมาเปิดโปงถึงเดียวของป่ารอยต่อ ที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นเข้ามาเชื่อมโยงอีกด้วย โดยที่ก่อนหน้านี้คุณรังสิมันต์โรม เขาก็ได้ออกมาเปิดโปงถึงกรณีการค้ามนุษย์ และการขายตั๋วช้าง ซึ่งเป็นการเปิดโปงเดียวระหว่างทหารกับกลุ่มเจ้าสัว ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อีกทั้งยังเป็นการคอร์รัปชันระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วย อีกทั้งคุณรังสิมันต์โรม เขาอาจจะถูกเล่นงาน ให้พ้นจากสภาพสส ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ อีกทั้งประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ยังคงเฝ้าจับตามองอย่างใกล้ชิด และต่างก็ไม่พอใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้